ครับสวัสดีครับพี่น้องผม กลับมาพบมาพอครับพวกเราสายเซิงนกเขาใหญ่ต่อดินคือเก่าคือเดิมแล้วนะครับ ผมอาจารย์ มื้อนี้ก็จะพาพี่น้องออกหมายต่อนกแล้วครับ ผม เป้าหมายสูงสุดของเราก็ ว่าจะไปนำเอาไอ้บักอ่างตัวที่ในคลิปที่ผมลงไปเมื่อวานแหละครับ ผม ไม่รู้ว่าจะ ตามตัวพอป่ะครับ มื้อนี้ก็มากับอาจารย์เตี้ยครับผม ครับ อาจารย์เกมครับ วันมีโชคครับ วันมีโชค วันมีโชคมา ว่าขออาสามาจับเจ้าอ่างตัวหมู่บ้านนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวก็จะพาพี่พาน้องไปนำเมืองมันจะเห็นมันบ่ ก็ได้มากก็จะมาให้พี่ให้น้องคือเก่าละครับ ผม แจกครับแจกของดีๆต้องแบ่งกันนะครับผม โอเคครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งเพื่อได้รับการแจ้งเตือนนะครับ
Subscribe
ดู พอได้เบิ่งคลิปใหม่ๆที่เฮาสร้างขึ้นมานะครับ ผม ถ้าพี่น้องบ่กด ติดตามนี่พี่น้องอาจจะพลาดบักอ่างตลอดก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะหาว่าผมบ่บอกนะ ต้องติดตามนะ ใครอยากได้ของดีไปเลี้ยงก็ต้องติดตามนะครับ ผมพี่น้องเบิ่งคลิปผมทุกมือทุกมือ มันต้องมีมือใดมือนึงละที่ผมมีของดีมาฝากพี่ฝากน้อง แล้วก็ผมเอามาแจกผมบ่ได้ขายแม้แม้แต่กระบาทเดียวนะครับ ผมถ้าอาจารย์ท่านไหนอยากได้ก็ ให้อาจารย์แค่ออกค่าส่งเอาเองนะครับค่านกผมบ่คิดนะครับ ผมก็แจก เอฟ ซี แจกพี่แจกน้องแจกอาจารย์ทุกๆท่านไปนะครับ ผม
อยู่ไกลก็
ไผไว้ผู้นั้นผู้นั้นได้ครับ ผม กับผู้ใดอยากได้ไปเลี้ยงแต่ว่าบ่ได้กดติดตามหรือว่ากดไลค์กดแชร์ให้ผมนี่ก็สจเสียใจนะครับผมไปครับพี่น้องไปชมคลิปกันเลยครับผม ครับผมอาจารย์ เจ้าโนรูจัดแล้วครับผม มาเร็วเข้มเร็วครับผม แก้วสำหรับ วันออกพรรษานะครับผม จะเลิกก็จะเป็นเสียงกลางครับ นกตัวนี้แปลกครับผมพี่น้อง เสียงบ่คือบ้านคือเมืองเขา เสียงแบบใดบ่ติ นี่ครับเจ้าโนรู อาจารย์เตี้ยไปเอาเฉลยมาเบิ่ง เสียงคล้ายๆคนเป่ามือพี่น้อง โกโก้โกโก้โกโก้ โกโก้โกโกโก้ โอ้ย ผมว่า นกหยังจังมาเสียงแบบนี้ เต็มคออาจารย์เตี่ยว่า ก็มากับคลื่นหมานของอาจารย์นิพนธ์ล่ะครับผม สิบห้าลักสองร้อยร่วมทรงนะครับผม ถ้าพี่น้องอาจารย์ท่านใดสนใจก็ โทรมาติดต่อ กับผมได้นะครับผม คลื่นหมานอาจารย์นิพนธ์นะครับ ยุงมุนอุ่ยปุยกระแมนเตเฮ็ดนะครับ อ่าเจ้าโนลูกก็จัดให้แล้วครับผมแป๊บเดียวครับบ่ถึงสิบนาทีครับผมอาจารย์ นกหลายครับ น่า น่า น่าโชว์ดีลาแลน เจ้าโนลูก็เป็นนกต่อตัวหลักๆของค่ายเฮาล่ะครับผม เอาละ คุณ มาอีกหลายตัว นี่ก็จะเป็นสภาพไม้แหละครับผม มันค่ำสะอาดครับผม ตำบลยางไง จังหวัดอุบลราชธานีอำเภอน้ำยืนนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวก็ไปชมคลิปกันเลยนะครับผมพี่น้อง เดี๋ยวพาพี่พาน้องไปชมคลิปของเจ้าโนลูการจับเฉลยน้องกันนะครับผม เดี๋ยวจะเตี้ยแก้วบ่ เอ้ยก็เกินละนะ โอเคครับผมพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จะฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับของพวกเราเจ้านกเขาสายเสื่องนกเขาใหญ่ต่อดินนะครับผม กับอาจารย์ท่านใดจะได้นกฝึกหรือว่าจะได้นกต่อเขาก็มีแบ่งเลยครับผม ก็โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ศูนย์ เก้า หก แปด หก สี่ สอง หก สาม หกนะครับผม สายเสื่องนกเขาใหญ่นะครับ ก็ฝากพี่น้องไว้น้ำแน่นะครับเครื่องฮาร์ดเทสช่องใหม่ ก็สำหรับอาจารย์หลายๆท่านที่สั่งนกผมไปช่ำไปเล่นไปฝึกไปต่อก็ก็ต้องขอขอบคุณไปนะ โอกาสนี้อีกที่หนึ่งนะครับผม โอเคครับพี่น้องจะโอขยัดเก็บนกครับผมไปชมคลิปของเจ้าโนลูกันได้เลยครับ นกเขารวมเจ้าวันมีโชคครับผมพี่น้อง เบิ่งเจ้าของผมครับ จอบว่ามันสิไปลักไก่เขาเลย <laughs> ลุ่นเป็นลุ่นครับผมพี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นถ้าลุ้นน้ำกันครับผมพี่น้องว่าจะลงมั้ครับ อาจารย์เตียนอนพิจารณา เจ้าโน่ลูกบริใส่นะครับผม ให้วันมีโชคทำการแสดงครับไม้นี่ เจ้าโน่ลูกจัดไปแล้วแต้มหนึ่งแล้ว เลยให้วันมีโชคทำการแสดงมึง เจ้าของมันหลุนครับพี่น้องมึง กำขี้ไม้แห่งแตกเบิดละแถวนะ ยุ่มดากอยู่ครับผมพี่น้อง โอเคครับผมพี่น้อง ถ้ารอลุ้นน้ำกันครับผม จะล่วงหรือบ่ล่วงครับ ครับผมพี่น้องสรุปคลิปมื้อนี้ครับผม โนลูจอมโวได้ตัวหนึ่งนะครับผมลักที่สองถือตีฟรี่พี่น้อง อาจารย์เตี้ยใส่บ่วงขี่กระโปงดากครับผม ถือกย่ำไหนรุดย่ำไหนอาจารย์เตี้ยใส่เพได้อีกกูนี่ ส่วนวันมีโชคของอาจารย์เจมส์กับหนึ่งแต้มครับผม
บ่ยอมแพ้ครับผม
ถือตีมุนอีปุยกันท่าน
มันเป็นปุ้ยเป็นตีเฮ็ดกันครับ
ครับผมก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเขาเจ้าทีมงานสายซึ่งเขาใหญ่ต่อดินน้ำนี้ด้วยครับผม ก็สำหรับคลิปนี้มือนี้ก็จะขอลาพี่และน้องไปสะก่อนนะครับผม
เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปหน้าครับผม
มันอยู่หัก มันแบบบ่คักปานใด แต่ว่าคลิปของเจ้าโนลูนี่ผมจะเอาคลิป จะเอาคลิปคลิปเหี่ยวให้เบิ่งนะครับแต่ว่าได้อยู่แต้มหนึ่งแต่ว่าผมจะเอาคลิปเหี่ยวให้เบิ่งนะครับผม <laughs> คลิปเหี่ยวนี่ผมรู้สึกว่าจะดูเดือดให้พี่น้อง ถือตีฟรี่ครับ โอเคครับผมพี่น้องลาพี่ลาน้องไปนะโอกาสนี้นะครับผมสวัสดีครับจ่าเตี้ย จ่าเจมส์
สวัสดีครับ
ครับผมบ๊ายบาย